ปปช.เปิดขุมทรัพย์อัศวิน หลังพ้นผู้ว่ากทม รวย สิบเอ็ด ล้าน ปปช.เปิดขุมทรัพย์อัศวินขวัญเมือง หลังพ้นตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รวย สิบเอ็ด ล้าน เงินฝาก สี่ บัญชี ครอบครองที่ดิน หก แปลง ในพื้นที่ชลบุรี นครปฐม สิบสอง กรกฎาคมวันนี้มีรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สินของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กรณีพ้นจากตำแหน่งผู้ว่ากทม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพลตำรวจเอกอัศวินได้แจ้งสถานะหย่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีบุตร สาม ราย แจ้งมีทรัพย์สินทั้งสิ้น สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท ประกอบด้วยเงินฝาก สี่ บัญชี สามล้านแปดแสนบาท ที่ดิน หก แปลง ในอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ห้า แปลง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม หนึ่ง แปลง มูลค่า ห้าล้านสามแสนบาท ยานพาหนะ สองล้านบาท และทรัพย์สินอื่นๆ สามแสนบาท เป็นทองรูปพรรณหนัก สิบ บาท ไม่มีหนี้สิน ขณะเดียวกันยังแจ้งว่ามีรายได้รวมต่อปีประมาณ สองล้านบาท เป็นเงินเดือน แปดแสนหกหมื่น บาท เงินค่าราชการบำนาญ หกแสนสี่หมื่น บาท เงินเพิ่มค่าราชการทางการเมือง สี่แสนเก้าหมื่น บาท มีรายจ่ายรวม เจ็ดแสนสี่พัน บาท เป็นประกันชีวิต หนึ่งแสน บาท ค่าสาธารณูปโภค หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ค่าน้ำมัน หกหมื่น บาท ค่าโทรศัพท์ สองหมื่นสี่พัน บาท ค่าท่องเที่ยว สามแสน บาท เงินบริจาค หนึ่งแสน บาท สำหรับพลตำรวจเอกอัศวินได้เข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่ากทม ระหว่างปี สองห้าห้าเก้า ถึง สองห้าหกห้า จากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.โดยให้มาแทนหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร อดีตผู้ว่ากทม อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกอัศวินเคยดำรงตำแหน่งสำคัญเช่น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และรองผบตร.เป็นต้น ก่อนจะมาเริ่มงานทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์ ภายหลังเกษียณอายุราชการ ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกอัศวินได้ลาออกจากตำแหน่งผู้ว่ากทม.เมื่อปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทม.อีกครั้งในนามอิสระ โดยมีคะแนนมาเป็นอันดับห้า คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า คะแนน คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาลงคะแนนเสียงทั้งหมด